สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ Daow-la-or ก็พาทุกคนมากินเมี่ยงไก่จ้ะ ก็คือดาวมีปีกไก่นะจ๊ะ ดาวก็เอาไปใส่ในหม้ออบลมร้อนเนาะ หมักไก่ยังไง ดาวก็ตำพริกไทยดำจ้ะ แล้วก็ใส่รากผักชีกระเทียมเนาะ สามเกลอนี่เขาเรียก อ่า สามเกลอนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวไปสักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปสักหน่อย น้ำตาลอะไรประมาณนี้จ้ะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ดาวก็หมักไว้สักเราจำไม่ได้อะ ครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า อ่า ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละ เราใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แล้วดาวก็เอามาใส่หม้ออบลมร้อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่กลับพลิกด้านน่ะ ด้านละประมาณ จำไม่ได้ตลอดเธอ <laughs> ด้านละประมาณ คือประมาณ เจ็ดแปด นาทีนี่แหละจ้ะ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้ากลับด้านมันก็รวมเป็นประมาณ สิบห้า นาทีนะนะ เออ ก็ได้อยู่ รสชาติโอเคอยู่ ส่วนน้ำพริกนะจ๊ะ ดาวก็ตำพริก แล้วก็ใส่ถั่วด้วย ใส่ถั่วลิสงนะจ๊ะ มันก็เลยนัวเนาะ มันน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ถั่วแกก็เลยทรงนัว ถ้าใครมีไข่ต้มใส่ไข่ต้มไปด้วยนะ โดยเฉพาะไข่แดงอ่ะ มันจะทำให้ยิ่งนัวมากกว่านี้เลย แต่ว่าดาวไม่ได้ใส่ไข่ต้ม ดาวใส่แต่ถั่วลิสง ส่วนเส้นอะไรเป็นเส้นหมี่นะจ๊ะ แล้วก็เอากระเทียมโรยหนาเนาะ เออ ดาวก็กิน ก็ใส่กับผักสลัดเนาะเมื่อกี้ ผักสลัด ใส่เส้นหมี่ แล้วก็อันฟันฟ้า ป้ายเหลือง ก็คือลดราคา แต่เขายังไม่เสียนะจ๊ะ ใส่เนื้อไก่จ้ะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มท็อปข้างบน มีการแวะกินน้ำก่อนอีก <laughs> แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไป น้ำจิ้มนี่ดาวทำไม่ค่อยเผ็ดนะจ๊ะ ให้มันนัวๆมันๆถั่วเนาะ เออ ดาวไม่ได้ใส่เผ็ดเท่าไหร่ ก็กลมกล่อมจ้ะ เออ คำใหญ่คำโตคำโปมไปเลย <laughs> แต่ก็โอเคอะ อร่อย ไม่ได้ทำเมี่ยงกินนานแล้วก็อร่อยอยู่เด้ เดี๋ยวไว้ถ้าได้ปลาทูมาจากร้านไทย เดี๋ยวจะไว้มาทำปลาทูกิน แต่ว่าต้องไปทอดด้านนอกที่ครัวมินิมอล เพราะว่าปลาทูบ้านอิงเนี่ยกลิ่นเขาแรงทุกคน เพราะว่าเขานึ่งมาก่อนใช่ไหม เออ นั่นแหละ แล้วกว่าจะมาถึงที่นี่ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่คือกลิ่นมันแรง เดี๋ยวดาวจะต้องไปทอดที่ครัวมินิมอลด้านนอก เดี๋ยวให้รอได้ปลาทูมาก่อน บ๊ายบาย